สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ คุณได้เก้าเหรียญกลับหัวเขาได้สองดาบ ช่วงนี้นะคะ เรื่องราวของการงานการเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะ ที่คาดหวังเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องเงินนี่ก็สำคัญมากๆนะคะ อาจจะต้องมีการหมุนเงินนิดนึง เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยยังมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่ ยังมีอะไรที่ยังไม่พอใจนะคะในตัวแฟนอยู่ แฟนคุณได้สองดาบมีปัญหาเหมือนกันในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้ต้องตัดสินใจอะไรที่ยากๆค่ะ อาจจะหมายถึงเรื่องของงานก็ได้ หรือไม่ก็หมายถึงคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรกันที่ยังจะต้องรอการตัดสินใจนะคะ มีไพ่ Don't Stop แล้วก็ Children ในเชิงของความรักแล้วยังไปต่อได้นะคะ เพียงแต่จะต้องให้เวลาซึ่งกันและกัน อนาคตเนี่ยจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่ คนโสดสนิทยังไม่ใช่วันที่ดีที่จะหาคู่นะคะ